สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบักมี่นะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาเดินงานเกษตรแฟร์ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกคนค่ะ อย่างอื่นวันนี้จะมาขอเดินกินนะคะ ทุกคนมันไม่ได้มาชมต้นไม้แต่อย่างใดเลยค่ะ ร้านแรกที่เห็นก็คือเนื้อจระเข้ย่างนะคะ ทุกคนพี่เขาก็แบบสนับสนุนน่าดูบอกจะกินต้องยกหัวจระเข้ให้ถือด้วยนะคะ ทุกคน อีฉันก็ถือค่ะ ดูขลังมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะเนื้อจระเข้ของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ ตอนแรกบักมี่คิดว่ามันจะคาวนะคะ ทุกคนคาวค่ะทุกคนคาวเดียวเบิดนั่นเอง อร่อยมากค่ะทุกคนไม่มีกลิ่นคาวแต่อย่างใดคือแบบจึ้งมากแม่ คือไม่เคยกินจระเข้ย่างมาก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ได้ลองชิม ตอนแรกมาทำคลิปไปรอบนึงแล้วนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าขิดมากเพื่อนลืมกดถ่ายค่ะ ทุกคนค่ะนี่ ต่อไปบักมี่ก็จะชิมเนื้อโคขุนย่างนะคะ ทุกคนปกติเป็นสาวกเนื้ออยู่แล้วจ้า ก็เลยแบบกินเนื้อที่ไหนก็อร่อยที่นั่นแหละค่ะฉันก็จะกินดูว่าจะอร่อยสู้เนื้อจระเข้ย่างได้ไหมดูค่ะทุกคนค่ะ อือหือน่ากินทีเดียวเชียว ใครที่ผ่านมาลองแวะได้เลยค่ะ คือไม่รู้สึกว่าได้กลิ่นจระเข้หรืออะไรเลยนะคะ ทุกคน แต่ก่อนหน้านี้คือในใจคิดว่าเออเนื้อตระตระเข้ เนื้อจระเข้นะคะ ทุกคนค่อนข้างจะกลิ่นแรงหรือคาวแรงอะไรประมาณเนี้ย แต่พอกินร้านนี้ไปคือในหัวยุติหมดเลยค่ะ ทุกคนไอ้ที่คาวเคิลอะไรไม่มีเลยค่ะ ทุกคนอันนี้เอาหัวคนมาด้วยเป็นประกันนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> บักมี่ก็ซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ ทุกคนเออมาเดินค่ะ มากับเพื่อนมากับที่รักด้วยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ที่งานก็ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เลือกกินเลือกชมได้เลยค่ะ ส่วนต้นไม้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบักมี่จะถ่ายไว้ท้ายๆคลิปนะคะ พวกต้นไม้พวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ค่อยได้ไปโซนนั้นค่ะ ทุกคนมาถึงก็ตามหาของกินก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เออ เราเป็นสายกินเนาะเราก็ต้องหาของกินก่อน อย่างอื่นเอาไว้ทีหลังค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะทุกคนร้านเย็ดเข้นะคะ ทุกคนเนื้อจระเข้ย่าง แล้วก็เนื้อโคขุนย่างคืออร่อยมากจนหมกมี่ต้องซื้อกลับบ้านนะคะ ทุกคนค่ะนี่ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะตามไปหาอุดหนุนพี่เขาอีกนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมลองแวะจึงได้เลยค่ะ เย็ดเข้ค่ะนี่จากนั้นค่ะทุกคนบักมี่จะพาไปกินหอยนะคะ ทุกคนหอยซิ่งนั่นเอง หอยนึ่งน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะนี่ เราก็จะมาฟาดต่อกันเลย ไม่รอแล้วนะจ๊ะทุกคนโอ้ค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะคะ แต่น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ แต่ความเหนียวก็สำหรับบักมี่เหนียวนะคะทุกคน เพราะว่าบักมี่ก็มีเครื่องมือจัดฟันอยู่ในปากด้วยนะคะ แต่อยู่ด้านในนั่นเอง อือฮึ ใครที่ชอบความเหนียวก็มาชมได้มากินได้นะคะสำหรับบักมี่ก็คืออร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดมากค่ะทุกคนนี่หอยเขาไม่มีกลิ่นเลยค่ะ หอยก็คือหอมมากหอมเครื่องที่เขานึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนี่ บักมี่ก็ซื้อกลับบ้านด้วยเหมือนกันค่ะ <laughs> ซื้อกลับบ้าน อืมตุนค่ะ สายตุนเรามันสายตุนอยู่แล้วค่ะแม่ นี่เลยค่ะ เราก็จะซื้อไปเลยจ้า ไม่ได้ซื้อของเยอะแยะมากมายอะไรนะคะ ทุกคนก็มาเดินก็คนค่อนข้างเยอะช่วงดึกๆนะคะ ดึกของบักมี่ก็ สองสามทุ่มเนาะ มากันตั้งแต่ประมาณห้าโมงมั้ง สี่ห้าโมงค่ะ ทุกคนได้ออกไปยืนถ่ายรูปกันช่อแช่ช่อแช่อยู่สวนดอกไม้เบาๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้เข้ามาเดินในงานค่ะ บักมี่ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เดินผ่านบักมี่แล้วทักบักมี่ด้วยนะคะ ทุกคนคือดีใจมากค่ะ ขอบคุณที่ยังจำกันได้เด้อใครที่เห็นบักมี่ก็แวะมาทักทายบักมี่ได้นะคะ มี่ก็คุยได้กับทุกคนเลยค่ะ <laughs> คุยได้แม้กระทั่งกับ <laughs> น้องหมาน้องแมวนะคะ ทุกคนเออไปใหญ่แหละอืมขอบคุณมากจริงๆค่ะที่จำบักมี่ได้เด้อร้านสุดท้ายของบักมี่ก็จะเป็นซูชินะคะ บักมี่จะซื้อกลับบ้านค่ะซูชิจะเอาไปไว้กินกับส้มตำอุ๊ยได้เหรอได้นะคะ เราจะกินกับอะไรก็ได้เนาะนี่เลยค่ะซูชิเจ้าดังใน TikTok เห็นว่าอย่างนั้นนะคะ ทุกคนค่ะนี่เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้ร้านขนมปลานะคะ น่ากินทางเข้างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ผู้คนคึกคักมากค่ะ ส่วนต้นไม้ผลไม้อะไรบักมี่ก็ถ่ายมาแค่คร่าวๆนะคะ ทุกคนนี่ประมาณนี้เลยค่ะ คืองานเขาแลดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ช่วงเย็นๆคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เดินสบายเลยจ้ะโอ้โหหอมแดงก็คือสวยมากค่ะทุกคนแต่วันนี้เราไม่ได้เดินเกี่ยวกับต้นไม้เลยนะคะ เอาไว้บักมี่จะมาซื้อพวกต้นไม้ต้นมะพร้าวอยู่นะคะ ทุกคนจะมาหาซื้อต้นไม้ไปปลูกไว้ที่ที่นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้บักมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้า
อันนั้นคือทางหินเนี่ยนะ
อือหือ ดูข้างใน โอ้โหอะตะการตามากเลยอะไอเนี่ย อือหือ ดู สวยมาก กระบองเพชร